พูดถึงน้อยหน่านะคะ ทุกคนอาจจะนึกถึงอำเภอปากช่องที่มินนี่เคยพาไปชิมนะคะ ซึ่งลูกเนี่ยก็จะโตเนื้อเยอะ แต่สำหรับพันธุ์พื้นบ้านขอบอกเลยว่าแตกต่างกันมากค่ะ
นี่มินนี่อยู่กับแม่นีแม่นีอย่าเพิ่งไปดิเห็นไหมขยันจริงแม่นีนี่เป็นเจ้าของสวนพ่อช้างแม่นี
นะ จ้า
สวนน้อยหน่านะคะอยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนี่หนูเพิ่งรู้นะว่าที่กาญจนบุรีนี่คือเขาปลูกน้อยหน่ากันเยอะมากนะแม่นะ
ใช่ หมู่ ใช่ หมู่บ้านหมู่บ้านผู้องค์การเนี่ยเยอะ
ทำไมแถวนี้เขาปลูกน้อยหน่ากันเยอะล่ะแม่ล่ะ
ไม่รู้มันพื้นที่มันให้มั้ง
แม่ดูยังไงแล้วว่าเก็บได้หรือยังอะไรอย่างงี้
เนี่ยก็ดู ก็ดูตามันเนี่ย
ดูตาคือถ้าเขาแก่มินสังเกตว่าตาเขาจะห่าง
ใช่ตาเขาหัก
ร่องตาเขาจะเหลืองหน่อยถูกไหมแม่
ใช่
แบบนี้ก็คือเก็บได้หมดเลยเป็นน้อยหน่าเนื้อหรือน้อยหน่าฝ้ายที่เวลาคุณผู้ชมกินแล้วสามารถแกะตาออกมาแล้วมันก็จะมีเนื้อติดเป็นตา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 นี่นี่
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้คือน้อยหน่าที่เก็บได้แล้วนะคะก็จะไม่เก็บแบบสุกจัดคาต้นอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเก็บลูกแก่แล้วก็วิธีการดูนี่คือร่องตาเขาจะเริ่มแตกๆแล้วก็เป็นสีเหลืองนี้ถูกไหมคะแม่
ใช่ ใช่ถ้าปล่อยมันแก่เกินมันก็สุกไง
เนาะ
เดี๋ยวกว่าจะ
น้อยหน่าในบ้านเราที่เห็นกันทั่วไปนะคะ
ถ้าสุกแล้วนะ
มีประมาณ สาม สายพันธุ์ค่ะ คือน้อยหน่าพื้นเมืองหรือว่าน้อยหน่าฝ้าย ซึ่งลูกก็จะมีร่องตาลึก มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีม่วง ส่วนสายพันธุ์ที่สองคือน้อยหน่าหนังหรือว่าน้อยหน่ายวนค่ะ จะเป็นสายพันธุ์ที่มาจากเวียดนาม ร่องตานั้นจะตื้นกว่า และก็มีทั้งสีเขียวสีม่วงเหมือนกัน และอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ คือพันธุ์เนื้อผสม ซึ่งจะให้ผลใหญ่ผิวสวย
นี่โหดูเนื้อนะ
เช่น
จ้ะ
คะความฉ่ำนะอันนี้เป็นระยะแบบสุกงอม
อืม ใช่งอมเต็มที่
บางภูเขาก็จะไม่มีเม็ดนะคะเราก็จะได้กินแบบเนื้อล้วนๆไปเลย อืมอืม หวานมาก
มันมีกลิ่นของมันไงน้อยหน่าเนี่ยใช่
เนาะ หอมมากเลยอ่ะเดี๋ยวมินเทียบให้ดูอันนี้คือน้อยหน่าหนังเลยที่มินเคยกินเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเราไม่สามารถปีออกมา
ใช่
เป็นตาได้นะคะอันนี้คือสุกงอม
ต้องลอกหนังออก
ลอกหนังออกเรากินเราก็งับเข้าไปทั้งคำ
ใช่คำเดียว
อืม อร่อยทุกแบบแบบนี้ก็อร่อยค่ะแม่อันนี้เม็ดเขาจะน้อยแล้วเนื้อเขาจะเยอะแล้วก็จะมีความแบบ นุ่มเหนียวตาม ตามลักษณะของน้อยหน่าหนังอะค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเคยกินมันจะเป็นแบบนั้นแม่บอกว่าลูกนี้มีความพิเศษ เพราะว่ามันเป็นน้อยหน่าแบบ
กึ่งเนื้อกึ่งหนัง
กึ่งเนื้อกึ่งหนังเกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน
ใช่เพราะว่าเราปลูกติดกันไงมานาน
มันก็จะกลายได้เดี๋ยวมินให้ดูเนื้อนะ
ใช่ กลายได้
โอ้มันต่างเหมือนกันนะเคยกิน
น้อยหน่าหนังเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกมันอยู่ได้หลายวัน
อืม
แต่เนื้อเนี่ยถ้าสุกแล้วมันก็จะเละเลยใช่
ไปแล้วไปเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยมัน
อืม
ได้ข้อดีของทั้งคู่มาอย่างเงี้ยหรอแม่
ใช่ ใช่
เออเนื้อเยอะมากเลยแม่ดูสิ
ยิ่งลูกใหญ่เนื้อก็เยอะ
นี่นะ อืม อุ๊ยอร่อยจังเลย มันแบบกึ่งเนื้อกึ่งหนังจริงอะคือถ้าคุณผู้ชมเคยกินน้อยหน่าหนังนะมันจะมีความแบบ หนึบกว่ามีเนื้อมีความแบบหนึบเหนียวกว่า
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยเป็นแบบนั้นปกติน้อยหน่าหนังอะเราจะได้กินแบบ ตัดออกมาเป็นชิ้นๆแต่อันเนี้ยมันจะมีความเป็นพูๆของน้อยหน่าฝ้ายมา โอ้อร่อยอร่อยมากเลยค่ะแม่
ใช่